มีคนคิดถึงคุณหนักมาก คุณ ทำให้เขาคิดถึงคุณ มีคนคิดถึงคุณหนักมาก คุณทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนเขาก็เป็น เดอะสตาร์ใช่ไหม อ่า เป็น เดอะสตาร์ เป็นคนที่มองมีหัวคิดสวัสดีจ้ะทุกคนนะคะ มีความคิดก้าวไกล นะคะ มีพลังงาน ทางด้านบวก มีพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่ อ่า มีพลังงานของความเป็น คนที่มี energy หรือภาวะสภาวะการเป็นผู้นำอ่ะค่อนข้างเยอะนะ คนนี้นะ อืม คุณทำให้เขาคิดถึง เขาคิดถึงคุณมากๆ คุณก็เป็นสตาร์ เขาก็เป็นสตาร์เช่นกันนะคะ ต่างคนต่างเป็นสตาร์ก็คือมีดวงดาว ที่ล้อมรอบหรือมีพลังงานของคนที่มีความน่ารัก มีความสดใส หรือมี energy ที่มองแล้วไม่เบื่อ มองแล้วมีความสุข มองแล้วอยากอยู่ใกล้อ่ะ สตาร์ก็เป็นไพ่ของความหวังใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมกำลังรินน้ำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจิตใจเขาจะดีมากๆเลยเป็นไพ่ใบใหญ่นะ ในชุดยี่สิบสองใบเนี่ย คือเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ อ่า คิดถึงเช่นกันนะคะ อ่า เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนมี มีมิตรไมตรีอ่ะ ก็เหมือนกับตัวคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนมีอะไรที่มันเหมือนเหมือนคลิกกันตรงกัน แต่จะพูดในเชิง คือคบกันแต่จะเป็นในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรของกันและกัน ซึ่ง มีบางสิ่งนะคะ ซึ่งมีบางสิ่ง แล้วก็มีบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขาอะค่อนข้างที่จะ control หรือไปด้วยกันได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณกับเขาไปด้วยกันได้ มันก็จะมี บางมุม อ่า บางมุมหรือบางสิ่งบางอย่างที่มัน เกิดขึ้นใช่ไหม หรือที่มันก้าวกระโดดออกไปอ่ะ มันทำให้ทั้งตัวคุณแล้วมันทำให้ทั้งตัวเขาอะ โฟกัสไปยังจุดที่มันมีความสุขหรือมันมีเป้าหมายของชีวิตนั่นแหละค่ะ นะคะ เออ นะคะ มันเหมือนแบบมันมีความน่ารักสดใสในตัวอะ มันมีความหวังไงถ้าคุณกับเขาเป็นนักโรแมนติกนะ เออ เป็นคนโรแมนติกจริงๆ ซึ่ง มันเหมือนแบบอยากจะทำอะไรก็ต้องมีการแบบ move move on จากสิ่งที่ไม่ได้ทำไปก่อน ก็หมายความว่า คือถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ แล้วก็มีความหวังอยู่ตลอดเวลา คุณกับเขาอะเอาง่ายๆนิสัยคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ขี้งอน เอาแต่ใจ <laughs> เป็นเรื่องปกติ <laughs> เนาะ ขี้งอนเอาแต่ใจแล้วก็ มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบคุณก็เป็นคนที่น่ารักกันเนาะ สดใสร่าเริง ทำอะไรแล้วก็ มีการ มีการพัฒนาแบบตนเองอยู่สม่ำเสมอ ทั้งตัวคุณและเขานะ บอกได้เลยว่าตัวคุณและตัวเขาเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่พร้อมใช่ไหม ที่มีความพร้อมที่จะ เดินหน้าที่มีความพร้อมที่จะโฟกัส ไปข้างหน้า และตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย ชอบทำอะไรคล้ายๆกันหรือเหมือนๆกัน อืม เนี่ย นะคะ เปิดมาอีกหนึ่งใบ โป๊ะ บางมุมก็หักมุมเลย เป็นคนนิ่ง ถ้างอนนี่จะเลือกนิ่งเลยนะ คนคนนี้นิ่งเฉย มองดูรูปการให้เห็นไปก่อนว่า เอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไง คือจริงๆอ่ะ เขาเป็นคน นิ่งที่น่ารักนะจริงๆ ขี้งอนไง คือเขา ถ้า ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจกับคนรอบข้างหรือเขากับใครเนี่ย คนคนนี้ลองสังเกตดูนะคะ เขาจะนิ่ง เขาจะเฉยไปเลย เขาจะไม่ แสดงออกว่าตัวเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไร อืม ตัวเขาไม่ต้องการหรือต้องการอะไรเงี้ย เนี่ย ตัวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหรือมันมีหลายมุมที่บางมุมเนี่ยมันก็มันสะท้อนให้มันได้เห็นความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นจริงระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย คือมีการวางแผนดูทุกอย่างแหละ เหมือนเป็นผู้ใหญ่อะ แล้วมันเหมือนมันจะแตกแถวไม่ได้ <laughs> คิดถึงคุณหนักมากนะคนคนนี้นะ ไม่ค่อยได้แสดงออกถึง ให้เห็นหรอกว่าในใจเขาจริงๆแล้ว อันแน่วแน่วแล้วว่าเป็นยังไง เพราะเขาก็มีฟอร์มมาเธอ อืม มีฟอร์ม เงียบสงัดนะคะ เหมือนฤาษีอะ The Hermit อะ ฤาษี ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็คือ เขาเหมือนเป็นฤาษีที่จำศีล เป็น The Hermit เป็นคนที่อยู่ในถ้ำ เป็นคนที่แบบไม่ได้ เหมือนลักษณะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาไปไหนตอนไหนแล้ว คนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่จริงๆอะในใจเขารู้นะ แต่เขาเพียงแค่ว่าเขาไม่แสดงออก เพราะเขาเป็นคนไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด อะไรเงี้ย เออ ไปเรื่อยๆ เขาไม่อยากที่จะมานั่งเร่งรีบถึงความเป็นอยู่ของเขา เพราะเขาเคยเจอ โอ้ เขาเคยเจอในสิ่งที่เขาก็ ไม่ได้มีความสุขไง เออ เขาไม่ได้มีความสุข เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่อยากที่จะเป็นอะไรที่มันไม่มีความสุข หรือ ไม่อยากที่จะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันด้อยค่าตนเองมากนัก อืม มันมีบางมุมนะ หรือมันมีบางสิ่งบางอย่าง หรือพลังงานบางอย่าง ที่ ที่ตัวเขาเอง ก็มีความพร้อมนะ มีความพร้อมที่จะเดิน มีความพร้อมที่จะโฟกัส หรือมีความพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองอะมีความสุขหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นอะ พยายาม พยายาม เขาเรียกว่าความพยายามมากกว่านะคะ นะคะ ถามว่าตื่นรู้ตื่นเห็นจากความคิดไหม ตื่นค่ะ แต่เขาไม่เพียงแค่ไม่แสดงออกแค่นั้นเองคนนี้นะ เขากำลังพยายามตื่นรู้ตื่นเห็นที่คิดถึงเนี่ย มันคนคนนี้จะรวมภาพไปถึงคนต่างแดน อ่า คนต่างชาติ ต่างภาษาหรือต่างอะไร ถึงแม้คุณจะพูดจะไปอะไรกับเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกมึน อืม กรอบป้องกันที่ดีที่สุดหรือ safe zone ที่ดีของเขาคือเขามึน เขาอึน เขาไปเรื่อยๆของชีวิตเขาอะ เขาเหมือนตัวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับความทุกข์ที่เขาจะเจอเลย ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ เขาไม่ได้อยากที่จะเอานำความทุกข์จากที่ไหนมาหาใส่ตัวเขาใดๆทั้งสิ้น เขาอยากปล่อยวาง ปล่อยแล้ววาง เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเจอปัญหาชีวิตมาค่อนข้างเยอะมากเกินไป เพราะฉะนั้นเขาเลยมาเจอคุณใช่ไหม เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากนิ่งๆมากกว่า ไอ้ความคิดถึงอะมันจะเป็นความคิดถึงเห็นไหม The Hermit ถ้วยก็คือธาตุน้ำ มันเป็นของความรักอยู่แล้ว เขากำลังผสมผสานกลมกลืนหรือตกผลึกทางด้านความรู้สึกของเขาเอง เพื่อที่จะให้มองดูใจของเขาให้มากขึ้น เพราะเขาอะมองดูใจของเขาให้มากขึ้นใช่ไหม เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเปิดใจให้กับคุณ มันก็เลยดูเขาเป็นคนที่โอ๊ยซึมซึมซึมบื้อบื้อทื่อๆหรือไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้วใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนแบบเขาอะต้องการนะเขาคิดถึงคุณหนักมาก คุณอะทำให้เขาคิดถึงว่าความน่ารักของคุณ เออ นี่คือนิสัยของเขานะ เขาเป็นคนเรื่อยๆเอื่อยๆค่ะ ถ้าถามว่ามีอีโก้หรือมีกำแพงไม่มี ตัวเขาเองจะไม่ค่อยได้แสดงถึงถึงตัวเขาจริงๆแท้จริงอะเป็นยังไง แต่เขาก็มองนะ เลียงๆเคียงๆคุณตลอดไม่ว่าคุณจะโพสต์อ่าจะโพสต์หรือทำอะไรก็ตาม เขาก็มักจะเข้ามาหาคุณตลอดเวลา คนคนนี้นะ ไม่ปล่อยให้เวลามันว่างเปล่าหรอกค่ะ เขาก็จะเข้ามา เขาจะมาเข้ามาเหมือนแบบดูแลเยียวยา เออ ให้ความสำคัญ ให้ความรู้สึก ให้สิ่งที่เขาไม่เคยได้รับอะ เขาก็พยายามที่จะจะได้รับมัน มันเป็นลักษณะแบบนี้ ถึงแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตาม ความรู้สึกหรือความจำเป็นที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขา เขา เขาก็ยังคงมีความสดใสในตัวเขาถึงบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มองมุมที่เขาเป็นก็ได้ค่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามัน มันไม่ได้อยากที่จะแสดงออกให้มาก เขา เขาอยากให้คุณเห็นอะภายในจิตใจเขา ส่วนคนที่เลิกลากันไปหรือคนที่อยู่ในแรนดอมนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะบอกคำว่าสายเนี่ยที่คุณพิมพ์มาเนี่ย จริงๆมันไม่สายสำหรับคุณหรอก จริงๆใจคุณน่ะยังมีเขา แต่คุณแค่ กลัวว่าถ้ากลับมาแล้วเขา <laughs> จะทำยังไงให้กับคุณ เออ อืม จะทำให้คุณเสียใจอีกไหม แต่จริงๆแล้วตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงทุกๆอย่าง แล้วก็คนที่มีกำแพงสูงอ่ะ มันก็ มันก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งมันตัวเขาเองอ่ะ จะบอกว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์มันทำให้เขาท้อใจกับเรื่องทางด้านความรักไงคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะไม่ ไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใครหรอก ถ้าถามว่าเขาเห็นแก่ตัวไหม มันเป็น ถ้า ถ้าเป็นภาพมุมมอง เออ ทำไมไม่สนใจเรา ทำไมถึง เออ เออ ต้องนู่นนี่นะ เพราะว่ามันเป็น ลักษณะแบบนี้ของเขาเอง อืม แต่จริงๆเขาสนใจคุณนะ เขาอยากที่จะเดินทางกลับมา หรืออยากที่จะเข้ามาโฟกัสคุณนี่แหละ แต่ตัวเขาเองอ่ะ มันเหมือนแบบเขาก็มีบางสิ่งบางอย่าง หรือมีหลายมุมในตัวเขาเยอะแยะมาก ที่อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะอธิบายนะ ให้เข้าใจ เพราะบางมุมบาง บางสิ่งบางอย่าง เขาก็ไม่ได้เป็นคนมานั่งอธิบายอะไรมากมาย เขาก็รู้สึกเบื่อเนาะ รู้สึกเบื่อกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอ อืม แค่นั้นเอง แล้วบอกไว้เลยว่าตัวเขาเองเนี่ย มีบาง บางสิ่งหลายๆสิ่งมากๆที่ อยากที่จะทำให้มันดีขึ้น อยากที่จะมีให้มันดีขึ้น หรืออยากที่จะ ใช้เวลาหรือ ใช้ชีวิตที่มันมีอยู่เนี่ย เหมือนให้คุ้มค่าขึ้น เอาล่ะ ครั้งนี้ถ้าเขาจะมีความรักหรือเขาจะโดนใจใครสักคนหนึ่ง เขาจะต้อง คัดสรรเลือก สิ่งที่ดีที่สุดในกับชีวิตเขา หรือสิ่งที่ ทำให้ชีวิตเขาแบบ มีความสุขที่สุด เพราะเขาได้รู้แล้วว่าการที่เขาอะ มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่อะ มันคือสิ่งที่มหัศจรรย์หรือสิ่งที่ดีสำหรับเขามาก เขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาอะ ไม่ดีนะ ไม่ดี แต่เขาคิดว่าเขาดีตลอด ถ้าเขาจะเลือกใครสักคนต้องเลือกคนที่ดี แล้ววันเนี้ยการตกผลึกทางด้านความรู้สึกอะ สวดมนต์ไหว้พระภาวนาขอพร เอ้ย เขาสายมูเหมือนกันนะ เออ เอาดีๆ คือเขาก็สายมูเหมือนกัน เขาก็คิดว่าเขาจะต้องเจอคนที่ดีที่สุด และคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เขาเคยเจอเรื่องปัญหาความรักที่มันแย่ๆมา ฉะนั้นปัญหาความรักที่มันแย่ๆตอนนั้นน่ะ ในวันที่เขายังเป็นวัยเยาว์อยู่อะ เขาก็เลยแบบทุ่มเทกับความรักมากเกินไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาทุ่มเทความรักมากเกินไป เขาได้มาเจอคุณ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าโห คนคนหนึ่งจะทุ่มเทอะไรกับคนคนหนึ่งมากได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่มันอยู่แดนไกลจากกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ เอาละ ถ้าเขาจะรักหรือเขาจะ เขาจะดู ดูใจคนหรือจะเห็นใจคนอะ คนคนนั้นต้อง มองในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่มองเขาเป็นวัตถุหรือเป็นสิ่งของหรือเข้ามาเพื่อที่จะให้เขาแบบ อยาก เพื่อผลประโยชน์อะเออ ประมาณนั้นเขาคงเจอเหตุการณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบผลประโยชน์มาแหละ ถ้ามันไม่เจอเหตุการณ์แบบเพื่อที่ผลประโยชน์มาเขาก็จะไม่คัดเลือกคัดสรรขนาดนี้นะคะ งานเขาเขาจะบอกว่างานเขาก็เยอะพอแล้ว ถ้าเขาจะมีเวลามาเลือกใครสักคนก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา แล้วก็เลือกคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา คุณทำให้เขาคิดถึงนะ เขาคิดถึงคุณหนักมากนะเอาจริงเขากำลังตกผลึกนะกำลังตกตะกอนทางด้านความรู้สึกของตัวเขาเอง ตื่นรู้ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณของเขานะคะ เขาอยากที่จะมาหาคุณวางงานไว้เลย อยากที่จะมา เขาก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงแบบ ได้ซาบซึ้งตรึงใจกับคุณได้ขนาดนี้ นะทำไมเขาถึงได้รู้สึกว่าเขาอยากที่จะเข้าหาคุณจังเลย เขาอยากที่จะมีโมเมนต์ที่มันมีความสุขจังเลย เขาอยากที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขแล้วก็ มีรอยยิ้มในแต่ละวันผ่านไป เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำอืม แล้วบางมุมที่ต้องทำมันก็ไม่ได้เป็นบางมุมที่มันเป็นเหมือนแบบจะเหมือนคนอื่นมากนัก นะคะ มุมบางมุมมันก็ยังมันก็เป็นมุมที่สะท้อนทางความรู้สึกของตัวเอง นะคะ ทางความรู้สึกของตัวเอง นะคะนี่อะค่ะ นี่คือตัวเขานะ ถามว่าคิดถึงคุณมากไหมก็คิดถึงคุณนะ แต่ด้วยเป็น ผู้บริหาร ซี อี โอ หรือจะเป็นอะไรก็ตามเนาะ การที่จะเข้ามาหาใครสักคนหนึ่งแหมมันก็ต้อง มีชั้นมีเชิงกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ มีเชิงกันน้อย ถ้าจะเข้าหาเนี่ย นะคะ ไม่ได้เข้าหาง่ายๆนะจ๊ะ อะไรแบบเนี้ย ถ้าจะเข้าหาจริงๆก็ต้อง มีความมีความแบบที่อยากเข้าหาหรือเขา ใช่จริงๆสำหรับเขา อืม อีโก้ไหมอีโก้นะ อีโก้มีกำแพงสูง นะ มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาเยอะมาก และไอ้ตัวเขาน่ะ ถามว่าเยอะไหมเยอะ มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ส่วนตัวเขาเองก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เขาก็ อยากที่จะพูดอยากที่จะบอกความในใจให้มันได้รับรู้นี่แหละนะคะอ่ามาดูกัน นะคะเนี่ย โอ้คิดถึงไม่ไหวละตอนเนี้ยอยากที่จะปิดหูปิดตาอยากที่จะวางงานอารมณ์ของเขามันเป็นอารมณ์ของฟีลของคนมีความรักเลยนะ มีความรักมีความต้องการอะไรเงี้ยเพราะคุณเป็นคนน่ารักคุณน่ะเป็นคนน่ารักที่ทำให้เขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึก ทำให้เขารู้ว่า เขาควรที่จะอยู่แบบไหนเขาควรที่จะทำยังไงเขาควรที่จะมีอะไร เขาควรที่จะ ทำยังไงให้เขาตัวเขาเองเขามีความสุข คุณคือคนที่เขาแบบเออเฮ้ยเฝ้าตามหานะคือเขาอยากที่จะดูแลคุณเอาง่ายๆ <coughs> อยากที่จะดูแล อยากที่จะ เข้าใจในมุมอีกบางมุมที่มันเป็น อืม ถึงแม้หน้าเขาจะนิ่งๆ แต่จริงๆเขาก็ แอบดูคุณอยู่นะจ๊ะ <laughs> เออเนี่ย นิ่งๆกวนๆ อ่ะ ไพ่ใบนี้เนาะ นิ่งๆกวนๆ แล้วก็มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นิ่งก่อน ดูก่อน ดูเชิงก่อน ว่าจะยังไง เขารู้นะว่าคุณน่ะก็มองเขาอยู่ แล้วเขาก็มองคุณอยู่เช่นกัน เขามีใจให้คุณน่ะตั้งแต่ แรกเริ่มแหละที่คุยกัน แต่เขาก็ อย่างว่าแหละ การที่คนคนนี้นะ จะรักใครหรือชอบใครหรือคิดถึงใครนะ ตัวเขาเองมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ก็ The Hermit ไง นิ่งเกิน นิ่งจนโหมองไม่เห็นหรอก ส่วนตัวคุณเป็นนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง สบายสบายชิลๆ ไม่ได้ซีเรียสกับเขาหรอก ไม่ได้มีมุมซีเรียสกับชีวิตหรอก เออ ใครจะซีเรียสก็ซีเรียสไปจ้า แต่ฉันนะไม่ได้ซีเรียสจ้า นะคะ ความน่ารักความสดใสของคุณนะมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ มันอยู่นิ่งไม่ได้อะ อยู่เฉยไม่ได้ นะคะ ถึงวัยคุณจะเป็นวัยใกล้เคียงเขาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ จะเป็นอ่อนเขาหรือวัยใกล้เคียงเขา คุณก็ยังคงความน่ารักนะคะ ความรู้สึกอันแท้จริงในเบื้องลึกในใจเขาอะนะคะ ที่อยากจะบอกโอ้โห อยากมา อยากมา take action กับคุณจังเลย อยากจะมาเหมือนแบบ คืออยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณน่ะ นะคะ คุณคือคนที่เขาต้องการมากเลยอะ ในหลาย ในรอบหลายปีหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้เจอคน แล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับใครนอกจากคุณ เขาได้ดีลกับคุณคนเดียวนะ แต่ความชัดเจนของเขาอะ มันอาจจะมองยากนิดนึง เออ ต้องเข้าใจเขาอะ <chuckles> เป็นคนอารมณ์ศิลปินใช่ไหม เป็นคนอารมณ์ศิลปิน เป็นคนอารมณ์ artist เป็นคนอารมณ์แบบ เออ อยาก คือถ้าเขาไม่ได้รู้สึกดี หรือเขาไม่ได้รู้สึกโอเค เขาจะไม่แสดง ถึงสิ่งที่มันเป็นแบบนี้เช่นกัน บอกได้เลยว่าตัวเขาเองอะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ ยอม คนเนี้ย เขาจะยอมลดความเป็นอีโก้แล้วเนี่ย อีโก้เยอะ เซอร์เซอร์มากๆ เท่ๆหน่อย มีอีโก้หน่อย เออ แต่ก็ดีนะ จะบอกว่ามันถามว่ามันดีไหม มันก็ดีแหละ คนคนนี้นะ มันก็ดีในฉบับของเขา ในรูปแบบของเขา หรือสิ่งที่เขาเป็น คือมุมที่เขาเป็นอ่ะ มันเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะ มีความสุข มุมที่มี energy มุมที่มีความสุข มุมที่เรียบง่าย มุมที่ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีพลังงานมากๆในตัวเอง นี่แหละค่ะ ตัวเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ตาม เขา เขา เขาคิดว่าเขาอะ เออ ใช่ละ เจอละ เจอคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว เขาไม่อยากขี้เกียจที่จะต้อง ต้องมาตามหาแล้ว มันเสียเวลาไหม อายุก็เยอะเดี๋ยวขึ้นคาน คานธงวิเวกเนาะ เออเนี่ย พลังงานสดใสหรือคุณเนี่ยมาเปิดหัวใจให้เขาเปิด คือจริงๆเขามีพลังงานความ ความรักอยู่แล้วอะพอคุณเข้ามาปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูไปหมดเลย ทุกอย่างมันเปลี่ยน mindset ทุกอย่างเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยน จากคนที่ไม่ค่อยได้คิดอะไร กลับกลายเป็นคนคิดหรือเป็นคนที่มองมุมมองทัศนคติก้าวไกลมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาก้าวไปข้างหน้าหรือเขากระโดดไปข้างหน้านะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะชอบ อยากที่จะรักหรืออยากที่จะมีใจให้คุณมากๆ ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่เขาจะเป็นแบบนี้ เพราะเขาก็มีมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่หลายอย่างที่อยากจะคุยให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ Women คือเขาก็เป็นคนที่มีความสดใส ความน่ารัก ความในใจ ความรู้สึกที่มัน มัน มันชัดเจน มีพลังงานของความรัก มีพลังงานของความรู้สึก มีพลังงานของคนที่น่ารักสดใสอยู่ในตัวนะคะ นี่คือตัวเขาด้วย แล้วก็ตัวคุณ โอ้โห มันช่างกลมกล่อมเนาะ มาเจอกัน มาดีลกันเนี่ย แหม มันลงตัวกันจริงๆเหลือเกินนะคะ มันลงตัวมาก มันทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและตัวเขา จอยกัน รักกันชอบกันประสานงาน หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงเนี้ย มันก็เป็นพลังงานของคนที่สดใสน่ารักมุมมองไลฟ์สไตล์ทัศนคติที่มันเออเปล่งประกายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เขารู้ว่าหัวใจเขาแน่วแน่ว่า The Lover เอาสิก็เอาสิครับ The Lover ติดถ้วยอีกนะเห็นไหมความรักที่เขามีอยู่ตรงเนี้ยเขาจะรักษามันไว้ให้ดี เขาตกผลึกทางด้านความรักหรือความรู้สึกของเขาด้วยจิตวิญญาณของเขาอันโดยแท้จริงนะคะ เพราะตัวคุณด้วยที่ทำให้มาเปลี่ยนแปลงในทุกๆอย่างในทุกๆวันที่เขาได้อยู่ คุณทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรักอันโดยแท้จริง เขาคิดถึงคุณ เขามีเหตุผลที่เขาคิดถึงคุณ เขาไม่เคยรู้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากขนาดนี้ วันนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่ารู้ตัวใจตัวเอง เขาจะไม่นิ่งนอนใจ ที่จะอยู่แบบนี้แล้ว เพราะเขารู้สึกเหนื่อยแล้ว <laughs> เขารู้สึกเหนื่อยจริงๆ นิ่งนะคะ ในนี้ก็จะมีธาตุกุมเมถุนตุล เมษสิงห์ธนู สี่ธาตุเลย พฤษภกันย์มังกร มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม เขาไม่อยากที่จะอยู่นิ่งแล้วจ้า เขาอยากที่จะมาหาคุณแล้วจ้า คิดถึงคุณ ลางานแล้ว เดี๋ยวจะมาแล้ว ไม่อยากแบกรับภาระปัญหาแล้ว ใครมีปัญหาที่บ้านก็ให้แก้ไขกันก่อน ตอนนี้จะมาหาแฟน <laughs> จะมาหาแฟน จะมาหาคนรักนะ จะมาหาคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเยียวยาหัวใจเขาได้ เขารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเจออยู่ตรงนี้ เขาไม่อยากที่จะอยู่คนเดียว เขารู้สึกเหงา เขาอยากมีความรักดีๆสักคนหนึ่ง หรืออยากให้เขาเขามาดามใจเขา เขารู้สึกท้อเมื่อเมื่อยามที่เขาไม่มีใคร แต่ตอนนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่า ตัวคุณมาเปลี่ยน สร้างสีสันให้กับเขา ทำให้เขามีรอยยิ้มหรือมีพลังงานบวก เดินหน้าไปข้างหน้า คุณทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย วางงานก็ได้ หรือมีความรัก ก็ เฮ้ย มีความรักก็ได้นะ หรือไม่ต้องวาง วางงานก็ได้ คือคุณทำให้เขา balance ในชีวิตนะคะ การ balance ในชีวิตเขา เขาแบบเนี้ย เขาไม่ได้เจอแบบนี้มานานมากนะคะ แต่วันนี้เขาเจอความ balance ในชีวิต เขารู้สึกยิ้ม รู้สึกมีความสุข รู้สึกมีกำลังใจที่จะก้าวต่อ แล้วก็เผชิญกับโลก ความเป็นจริงนะคะ ในด้านเรื่องความรัก อยู่คนเดียวมันไม่ ไม่เหงาหรอก แต่มันไม่โอเคสำหรับเขา เพราะว่าเขามีความพร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาเปิดผนึก ประตูหัวใจที่มันปิดไว้นานให้กับคุณ เขาจะมอบความรักให้กับคุณด้วยจิตวิญญาณ เขามีความรู้สึกดีกับคุณที่เขาคิดถึงคุณ เพราะคุณทำให้เขาคิดถึง เพราะความน่ารักสดใสของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีความรักขึ้นมาอีกครั้งค่ะ หรืออีกรอบหนึ่ง เป็นพลังงานภาพรวม เป็นพลังงานบวกของคุณและเขา ไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นพลังงานที่จักรวาลเขาจะสรรให้คุณและเขาได้เจอกัน วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ทุกท่าน happy ขอให้ทุกท่านมีรอยยิ้มนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน love you ค่ะ มีความสุขนะคะ มีรอยยิ้มนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ